สวัสดีค่ะเพื่อนๆนักกินนักเที่ยว วันนี้ลุงดุลพาทุกคนเดินทางไปที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ แม้ว่าจะมีเวลาน้อยในทริปนี้ แต่ลุงดุลขอเปลี่ยนบรรยากาศจากอาหารเหนือ มาลองก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นเนื้อตุ๋นเจ้าเด็ด ย่านมหาวิทยาลัยแม่โจ้อำเภอสันทราย ที่ทุกคนแนะนำว่าต้องลองร้านนี้เลยค่ะ ร้านที่ว่าชื่อว่าร้านนายเหมาะ เป็นร้านบ้านๆบรรยากาศร่มรื่น คนแน่นตั้งแต่เที่ยง ลุงดุลสั่งจัดเต็มสามชาม ชามแรกก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นแห้ง ห้าสิบห้าบาท หมูนุ่ม ชิ้นโต เครื่องในไม่มีกลิ่น เอ็นตุ๋นเปื่อยเคี้ยวเพลิน ชามที่สองคือเส้นหมี่น้ำ ห้าสิบห้าบาท น้ำซุปเข้มข้นหอมกลมกล่อม ปิดท้ายด้วยเกาเหลา เจ็ดสิบบาท เครื่องแน่น อร่อย คุ้มค่ะ ลุงดุลแอบลองเนื้อตุ๋นด้วยบอกเลยว่าทั้งหมูทั้งเนื้อ รสชาติดีสูสีกันเลยค่ะ ร้านนี้เปิดมานานกว่า สิบ ปีเป็นที่รักของคนย่านนี้ สมกับที่แฟนเพจแนะนำค่ะ ถ้าใครมาแม่โจ้อยากลองหมูตุ๋นเนื้อตุ๋นเด็ดๆ ต้องร้านนายเหมาะเท่านั้น และทุกท่านสามารถติดตามเนื้อหาในคอลัมน์กินกับลุงได้ทุกวันพุธทาง ThaiTabloid ค่ะ